วันละ300หรือ350คุณพ่อครุศาสตร์ก็ไม่ได้ ได้ไปเรียนภาษาอังกฤษ ก็คืออยากทำอยู่แล้วติดเชื้อไข้เลือดออก สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องก้องหล้า Channel คราวนี้นะครับก้องก็จะพาทุกคนนะครับมารู้จักก้องที่ดียิ่งขึ้นนะครับจากที่เคยรู้จักอยู่แล้ว ทุกคนก็จะรู้จักก้องให้มากขึ้นอีกวันนี้ก็เห็นไหมทุกคนก็แต่งตัวสดใสหนึ่งเพราะว่าตอนนี้จะเข้านะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าเทศกาลปีใหม่ไทยของพวกเราแล้วนะครับก่อนจะไปสงกรานต์นั้นเนี่ยทุกคนมาฟังรู้จักก้องให้มากขึ้นเพราะว่าตั้งแต่ก้องทำคลิปลง YouTube มานะครับก็ยังไม่เคยทำคลิปแนะนำตัวแบบจริงๆจังเลยนะครับนี่ก็จะมาทำคลิปแนะนำตัวแบบจริงจังให้กับทุกคนได้ฟังครับโอเคนะครับเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ชื่อก้องครับชื่อจริงชื่อนายวัชรพลแก้วคูณครับอายุ 22 ปีตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีสาขาวิชาภาษาอังกฤษศิลปศาสตร์นะครับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องเล่าถึงครอบครัวของก้องเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็จะทำอาชีพซื้อขายของเก่านะครับก้องก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่เรียนรู้อาชีพจากคุณพ่อคุณแม่ก็เหมือนช่วงสมัยประถมใช่ไหมครับก้องก็จะไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ในช่วงเวลาวันเสาร์อาทิตย์ตอนนั้นเราเป็นเด็กเรายังไม่รู้จักว่าเหนื่อยคืออะไรเรารู้จักแค่ว่าเราไปทำงานรู้สึกว่าสนุกเราได้ตังค์ซื้อขนมอะไรเงี้ยก้องก็มองแค่นั้นนะครับทำมาเรื่อยจนอยู่ประถมต้นประถมปลายนะครับพอเราขึ้นม.1 นะครับเป็นช่วงที่เราต้องปรับตัวแล้วก็จะไม่ค่อยได้ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานแล้วนะครับพอขึ้นม.3 มาก้องก็ได้รับโอกาสจากคุณครูวิชัยคันทีนะครับเป็นครู ตอนที่ก้องเรียนอยู่ประถมนะครับท่านก็ให้โอกาสก้องได้ไปเรียนภาษาอังกฤษก็ได้ไป train นะครับไปเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษเพื่อจะเป็นผู้ช่วยเทรนเนอร์ในการสอนภาษาอังกฤษก็ได้ซึมซับตรงนั้นมาแล้วก็ทำงานกับคุณครูท่านมาม.4 ม.5 นะครับช่วงม.6 ก้องก็ได้เบรกเพราะว่าก้องจะเข้าต่อมหาลัยแล้วก็ต้องเตรียมตัวแล้วก็พักนะครับก็ใช้ชีวิตในช่วงม.6 นะครับช่วงสุดท้ายในมัธยมก็เข้ามหาลัยก็เรียนต่อในภาษาอังกฤษครับผม ก้องเคยทำอะไรมาแล้วบ้างนะครับก็อยากจะบอกว่าอาชีพที่ก้องเคยทำมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนวอยก็คือคนที่แบกหามเวทีคนที่สร้างเวทีนะครับขนเวทีไปตั้งอย่างเงี้ยก้องก็จะไปช่วยคุณพ่อก็ได้ค่าแรงวันละ300หรือ350คุณพ่อจะให้ก็จะแบ่งให้ก้อง อาชีพที่2ก็คือเป็นผู้ช่วยเทรนเนอร์นั่นแหละครับภาษาอังกฤษนะครับไปทำงานอบต.จะแบบว่ามีงานมีอะไรมาให้นักเรียนไปทำเงี้ยก็ไปทำนะครับเป็นพ่อค้ารับซื้อของเก่านะครับก็ไปเก็บขยะตามกองขยะอาชีพทำชุด อาชีพทำชุดทีนี้เราพูดถึงเรื่องทำชุดแล้วนะครับ เราเริ่มเส้นทางการทำชุดของก้องเลยนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นก้องหล้าในทุกวันนี้ครับก้องก็ เริ่มทำชุดตั้งแต่ เด็กเลยตั้งแต่ม.1 ม.2 เพราะว่าช่วงที่เราขึ้นม.2 ม.3 นะครับจะเป็นช่วงที่ก็จะมีกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ก็คือทำชุดแฟนซีรีไซเคิลประกวดกันนะครับรับมาทำคนเดียวแล้วเนี่ยตอนนั้นช่วงนั้นทำชุดรีไซเคิลจนตัวเองติดเชื้อ ไข้เลือดออก ก็คือแบบว่าเราก็ทำในห้องเราด้วยความที่ห้องเรามันก็มืดก้องเป็นคนที่ชอบอยู่มืดๆก็ทำของเราไปก็ไปตรวจก็ติดเชื้อไข้เลือดออกเลยตอนนั้น ก็เลยทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่ามันสนุกรู้สึกว่าเวลาเห็นคนใส่ชุดเราแล้วแบบเห็นผลงานของเราที่เวทีคนใส่แล้วสวยเงี้ยก็คือมันเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าภูมิใจสำหรับเรามากๆเลยอย่างเงี้ยครับและทีนี้ก็ขึ้นม.4 มาก็รู้จักกับคุณครูเจือนะครับคุณครูเจือก็เป็นครูคนหนึ่งที่ทำให้ก้องเป็นเด็กที่มีจินตนาการเป็นเด็กที่มีฝีมือในการทำงานประดิษฐ์ประดอยมากขึ้นและด้วยความที่ก้องก็จะเป็นคนที่ ก็คืออยากทำอยู่แล้วก็จะไม่ปฏิเสธก็ถามคุณครูจะถามว่าก้องทำได้ไหมเนี่ยก็ตอบว่าทำได้ทำได้แล้วก็ไม่เคยปฏิเสธว่าทำไม่ได้แต่เราก็ทำแล้วก็ทำโอเคนะครับทำออกมาก็ทำสำเร็จเนี่ย คุณครูเจือนี่ก็มีจักรคุณครูก็เอาจักรมาเย็บผ้าเงี้ยเราก็ยืมจากว่าก้องขอยืมจากคุณครูไปใช้นะมันครูก็ให้ยืมนะครับก้องก็เริ่มทำชุดแรกๆเลยก้องก็ใช้จักรเย็บผ้าคุณครูเจือก็เป็นจักรไฟฟ้าที่เป็นหูหิ้วอะครับเป็นหูหิ้วใช่ก็แล้วก็เริ่มทำชุดมาตั้งแต่ม.4 ทำชุดให้พี่ยุ้ยก็คือชุดนี้ เลยแบบ เราก็เริ่มมีประสบการณ์แล้วทีนี้ก็เริ่มรับงานแรกก็คือรับงานตัดชุดก้องก็ทำชุดไปแล้วก็เขาก็บอกไม่โอเค ไม่ชอบเขาก็ส่งกลับเฮ้ยตอนนั้นก็พูดกับแม่ว่าแม่แบบไม่อยากทำแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบว่าเราทำไม่ดีหรออะไรเงี้ยด้วยความที่เราเด็กเรายังไม่ได้มีความคิดที่ว่า จะแบบรับกับคำพูดอะไรพวกนี้ได้เงี้ยครับก็เลยแบบแต่แม่ก็บอกทำไปเลยลูกแบบว่าถ้าทำไม่โอเคก็ทำให้เขาใหม่อะไรเงี้ยแม่ก็ support พ่อก็ support เงี้ย แล้วพอขึ้นม.6 นะครับจะเป็นช่วงหลังวันเกิดของก้องช่วงใกล้วันเกิดของก้องนั่นแหละก็จะเป็นช่วงที่เราจะปิดเทอมพอดีใช่ไหมครับจะขึ้นม.6 เนี่ยครับ ก็คุณพ่อก็ซื้อจักรเย็บผ้าให้เราก็เริ่มรับงาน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  ตอนนั้นเป็นช่วงที่เราได้ เป็นช่วงที่ก้องได้เป็นประธานนักเรียน ก็ตอนนั้นช่วงนั้นรับงานทำชุดเลยเงี้ยก็ทำชุดแล้วก็ทำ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 แบบคนก็ชอบเยอะมากจนแบบว่าเราก็ได้เงินจากการทำชุดเดือนนั้นเกือบ 10,000 บาท ทุกคนคิดว่าก้องทำกี่ชุดจะได้1 บาทเพราะว่าก็ตอนนั้นก้องอะทำชุดละ 1,000 1,500 บาท เพราะว่าฝีมือเราก็ยังไม่ได้เก่งแล้วก็รับตามความสามารถของเราอย่างเงี้ยครับก็ชุดละ 1,500 บาท แล้วก็ทำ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 ก้องทำประมาณ 10 กว่าชุดเลยนะครับ ถึงจะได้เงินหมื่นก้องก็ได้โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับทำงานเดือนนั้นได้โทรศัพท์เครื่องนี้เลยก็คือ Huawei Y9 2019 แต่ว่าก็ใช้จนถึงทุกวันนี้แต่ว่าวันนี้ทุกวันนี้ก้องก็ได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว ก็เลยจะเอาเครื่องนี้ไปให้น้องใช้ แต่ว่าก็ยังไม่ได้เก่านะครับก้องเป็นคนที่ดูแลของดีมากแต่ทีนี้พอจะเข้าช่วงมหาลัยใช่ไหมครับแล้วก็ต้องที่แบบว่าพยายามที่จะอยากเรียนต่อพ่อกับแม่ว่าให้ไปเรียนเทคนิคแล้วก็แบบไม่อยากเรียนก็ไม่รู้ว่าจะไปเรียนอะไรไปเรียนเทคนิคไปเรียนบัญชีหรอเราก็ไม่ได้เก่งบัญชีอะไรเราก็ไม่เป็นคนที่แบบไม่ชอบเลขก็คืออยากเรียนอะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับตัวเลขเพราะว่ากล้องอาจจะไม่ไปทางคำนวณจ๋าเลยแต่พอถูๆไถๆไปได้ครับ ก็เลยบอกว่าแม่ก้องอยากเรียนมหาลัยก้องอยากรู้ว่าชีวิตมหาลัยเป็นยังไงก้องแบบว่างั้นก้องกู้กยศนะเพราะว่าจะได้ไว้จ่ายค่าเทอมค่าครองชีพจะได้แบบว่า แบ่งเบาภาระ soft ค่าใช้จ่ายของครอบครัวลงนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็แม่ก็อนุญาตแม่ก็ไปเซ็นรับรองให้ก็กู้ตั้งแต่ม.6 มาแล้วทีนี้พอขึ้นมหาลัยก็บอกว่าแม่ แบบด้วยความที่ตอนช่วงก่อนหน้านี้ก็คือเราเป็นผู้ช่วยเทรนเนอร์ภาษาอังกฤษใช่ไหมครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีพื้นฐานภาษาอังกฤษมานิดนึงพอที่จะเอาไปต่อยอดได้แล้วคิดว่าโอเคงั้นในอนาคตเนี่ยเราต้องได้ใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว เราเรียนภาษาอังกฤษดีกว่าก็เลือกแบบนั้น ตอนนั้นก็มาสมัครครับก็มาสมัครที่เดียวเลยเพราะว่าก็ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ที่จะไปสมัครไปสอบยื่นนั่นนู่นนี่หลายๆมหาลัยก็ไม่มีเงินก็เลยลงที่ราชภัฏอุบลที่เดียวเลยตอนนั้นก็ลงครุศาสตร์ภาษาอังกฤษแล้วก็มนุษยศาสตร์ภาษาอังกฤษก็ประกาศก่อน ครุศาสตร์ก็ไม่ได้ แล้วทีนี้มนุษยศาสตร์ ก็เลยติดก็เลยโอเคงั้นเอาที่นี่แหละไม่อยากไปสอบที่อื่นแล้วรู้สึกว่าก็อยากจะแบ่งก็ไม่อยากแบบว่าเปลืองค่าใช้จ่ายเยอะอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่าลงเรียนที่นี่เลย หลังจากนั้นมาก้องก็เข้ามามหาลัยก้องได้รู้จักพี่ๆช่างแต่งหน้าทุกคนรู้จักพี่ไอซ์พี่บิวพี่อะตอมพี่หลายๆคนเลยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเลยนะครับที่เป็นพี่ๆช่างแต่งหน้าก้องก็ได้เข้ามาวงการนางงามวงการช่างแต่งหน้า ก็เลยได้มารู้จักกับพี่ๆก็พี่ๆก็ให้งานมาที่แรกก็พี่ไอซ์ก็จะให้งานปักชุดมานี่คือผลงานปักชุดของก้องเองนะครับก็เริ่มปักชุดมาจนก้องได้มาทำงานกับพี่บิวตี้ก็คือพี่บิวก็คือเพจเนี่ยครับสุทธิรดานั่นเลยนะพรก็พี่บิวก็ให้โอกาสก้องทำชุดก็เป็นช่วงที่พี่แป้งโกะได้รับตำแหน่ง Miss Grand ศรีสะเกษแล้วก็จะเป็นช่วงที่จะเข้ากอง Miss Grand Thailand 2022 พอดีเลย ผลงานทำชุดเหรอครับก็ แรกๆเลยก้องทำชุดให้กับพี่ยุ้ยนะครับพี่ยุ้ยแล้วก็มาอ๋อมพี่ๆหลายๆคนที่ติดต่อมาก็ทำมาแล้วก็เข้ามาสู่วงการแกรนก็ทำชุดให้กับพี่ไอซ์ให้พี่เบเฟิร์นใส่พี่ลูกนัทแป้งโกน้ำทิพย์ พี่ฟ้าใส อื่นๆอีกนะครับแล้วก็พอมาพักหลังก็ได้โอกาสจากคุณครูตินคุณครูตินก็ จะมาวานพี่บิวตี้แหละครับให้ทำชุดให้น้องแอมชลธิชาแกรมมี่โกลด์ที่น้องเป็นนักร้องในปัจจุบันนี้นะครับ พี่บิวก็ให้โอกาสก้องก็โยนงานให้ก้องเป็นคนทำก้องก็โอเคก็ รับโอกาสนั้นแล้วก็ทำมาจนเราได้พัฒนาตัวเองได้ทำงานในวงการของนางงามวงการนักร้องศิลปินมาเรื่อยจน ก้องก็ประสบความสำเร็จถือว่าก้องอ่ะประสบความสำเร็จมากจากวันแรกที่ เราทำชุดไม่เป็นเลยแม้กระทั่งจากเย็บผ้าเราก็ยังทำไม่เป็นแม้กระทั่งใส่ด้ายใส่กระสวย ก็ไม่เป็นเลย อาชีพในปัจจุบันนี้ก้องก็ทำอยู่3อย่างนะครับพร้อมๆกันก็จะมีรับจัดซุ้มงานแต่งมี นะครับก็เป็น งานอดิเรกแล้วก็เป็นงานของตัวเองเลยแล้วก็อาชีพที่2ก็จะเป็น ช่างตัดชุดนี่แหละครับตัดชุดให้กับนักร้องศิลปินนางงามหรือ ชุดออกงานทั่วไปก็สามารถติดต่อได้นะครับแล้วก็จ้างก้องได้นะครับอาชีพที่3ก็คือเป็นนักศึกษาครับนี่แหละครับก็เป็นเส้นทางที่กว่าจะมาเป็นก้องในทุกวันนี้ก็คือ ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายนะครับก็จริงๆก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่อยากเดินตามฝันอย่าเพิ่งท้อนะครับท้อได้แต่ห้ามถอยก้องเป็นเด็กที่ชอบทำงานเวลาว่างๆเนี่ยก้องก็ต้องหาอะไรทำเพราะกลายเป็นเด็กที่ชอบทำงานมามหาลัยก็ทำกิจกรรมก้องเป็นเด็กที่ทำกิจกรรมทำอะไรอยู่แล้วก็เลยชินกับการทำงานขอบคุณทุกคนเลยที่ให้โอกาสก้องแม้กระทั่งอาจารย์แม้กระทั่งพี่ๆผู้ใหญ่เพื่อนๆน้องๆทุกคนเลยที่มอบโอกาสและก็เห็นถึงศักยภาพในตัวก้องเนี่ยครับก็ขอบคุณมากๆนะครับก็ หลังจากนี้นะครับก็อยากจะฝากนะครับพี่ๆทุกคนนะครับช่วยเป็นกำลังใจช่วยติดตามช่วย support ก็สุดท้ายนี้นะครับก้องก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ support ที่ให้โอกาสที่มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้ชีวิตให้อาชีพให้ทุกๆอย่างเลยในชีวิตนี้ของก้องถ้าไม่มีคุณพ่อกับคุณแม่ก็คือไม่มีก้องหล้าในวันนี้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณทุกคนเลยที่มอบโอกาสให้ก้องทำให้ก้องมีวันนี้ก็เพราะมีแรง support มีพี่ๆมีผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสก้องเสมอมาก็เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยนะครับสงกรานต์ปี 2565 ในปีนี้นะครับก้องก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนโลกใบนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้พี่ๆให้ผู้ใหญ่ทุกท่าน ให้ น้องๆทุกคนที่ติดตาม ทุกคนที่เห็นคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ขอให้เจริญในหน้าที่การงาน ขอให้เฮงๆปังๆ ขอให้มีแต่คนรักคนเมตตานะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยครับ บ๊ายบาย